อ่า สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม TalesRunner ฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะ เกี่ยวกับระบบใหม่ก็คือระบบฟาร์มนะฮะ แล้วก็ นี่มันจะมียศฟาร์มขึ้นมาฮะ เลเวลฟาร์มของผมแค่เป็นยศล่างเท่านั้นเองนะ ก็คือผมจะแนะนำเลยนะ เข้าเรื่องเลย ก็คือเราคลิกไปที่ร้านค้า แล้วเราให้เราเลือกต้นไม้ฮะ เลือกต้นไม้เอาไว้ไหนดีฮะ นี่กันนะฮะ เลือกใส่เข้าไปฮะ ได้อย่างนี้ปุ๊บ ใช่ไหมฮะ ตอนเราได้อย่างนี้ ตอนเราปลูกเสร็จ แล้วเราก็รอให้มันโตครับ โตเสร็จแล้วเราก็เก็บเกี่ยว ดูที่เลเวลฟาร์มนะฮะ เลเวลฟาร์มมันจะเพิ่มฮะ เห็นไหมครับ เพิ่มมาสาม เพราะผมเอาแค่ต้นถั่ว ดูฮะ มันก็จะเพิ่ม ที อาร์ บวกสิบฮะ ตัวนี้ก็เป็นข้าว แปลงข้าวฮะ หนึ่งข้าว ข้าวหนึ่ง อาร์ ที อาร์ หนึ่งร้อย เอส พี สิบห้า เธอได้ฟาร์มฮะ นี่นะฮะ แต่คนถามว่า เอ๊ะ ไอ้ต้นเค้กนี่มันคือต้นอะไรฮะ มันเป็นกิจกรรมแจกอะ ต้นช็อกโก้ฮะ กัวดังฟาร์มฮะ นี่ครับ ต้น เอามาปลูกตรงนี้ฮะ อย่างนี้นะฮะ มันก็ แต่เรา อัน ต้นอันนี้มัน มันจะเขียนว่าคงเหลือหนึ่งชั่วโมงภายใต้ฮะ คือมันจะเหลือเวลาการเติบโต ถ้าโตแล้วมันจะเป็นต้นแบบนี้ฮะ ลองเก็บเกี่ยวดู แหลกไปนิดนึงฮะ เห็นไหมครับ โอ้ย บัง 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 ปิ ได้กล่องช็อกโกแลตหนึ่งอันฮะ กล่องวันวาเลนไทน์ฮะ แหลกไปหน่อย ไอตอนที่มันเก็บนี่แหละ เนี่ย นี่ฮะ กล่องของขวัญวันวาเลนไทน์กด จะได้ของไอ้พวกนี้ฮะ กากๆ แล้วคนถามว่า เอ๊ะ และไอ้พวกผลผลิตที่เราเก็บได้นี่ เอาไปทำอะไร เอาไปแลกค่าประสบการณ์ครับ กดที่ผลผลิต อ่ะ คลิกที่เราต้องการจำนวน ถ้าเรามีสองเราก็ใส่สองอะ เห็นไหมครับ และเปลี่ยน อี พี ห้าร้อย คือค่าประสบการณ์ที่ตัวละครฮะ แลกไปฮะ เพราะเราจะเอาคลิปสั้นๆนะ เนี่ย มีเท่าไหร่ ใส่เข้าไป ดูนะฮะ ค่าประสบการณ์ก็จะเพิ่มครับ อ๋อ นี่ครับ ไอ้ต้นนี้ก็เปิดกล่องได้ฮะ เปิดกล่องไอ้นี่ฮะ นะ เนี่ยฮะ เปิดทองแดง ทองแดงก็ไปสีฟ้า กล่องหีบสีฟ้า หลายคนถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไงให้มันโตไวๆฮะ เราต้องมีปุ๋ยฮะ นี่ฮะ เนี่ย เนี่ยครับ ปุ๋ยพืช มันจะช่วยลดเวลาหกสิบนาทีฮะ แล้วก็ มีบางคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเอามาจากไหนก็คือ ยศยศเพิ่มฮะตอนเวลายศอัพปุ๊บมันจะแจกมันให้ฮะ คลิกขวาครับ แล้วก็คลิกคำว่าใส่ปุ๋ยฮะ เห็นไหมครับมันก็จะโตเลย ไอ้นี่ ใส่ปุ๋ยฮะ โตแล้วครับเห็นไหมครับ อ่ะแล้วเราก็กดเก็บเกี่ยว แป๊บเดียว ยศเปลี่ยนฮะแถมได้กล่องวันวาเลนของขวัญวันวาเลนไทน์ ฮะก็กดใช้เลย โอ้ได้อันเดิมรวมกันก็เป็นสองวันฮะ ก็เป็นรากสีฟ้าแล้วภายในวันเดียวฮะ จากรากเขียวฮะ อ่าผมก็ไม่มีไม่มีอะไรแล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ